สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าการเลื่อนเงินเดือนของครูเนี่ยนะครับต้องส่งเอกสารอะไรบ้างนะครับแล้วมีหนทางอะไรไหมนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้เงินเดือนเนี่ยแบบก้าวกระโดดกระจกของครูคืออะไรครับทุกคนครับก็คือนักเรียน นะครับครูเป็นยังไงนักเรียนเป็นอย่างนั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า สำหรับข้าราชการครูเนี่ยนะครับมีการขึ้นเงินเดือนยังไงหลายคนเนี่ยบรรจุพร้อมกันก็งงเอ้ยทำไมเพื่อนเงินเดือนขึ้นเยอะจังว่าเขาทำกันยังไงนะฮะแล้วทำไมเราถึงเงินเดือนไม่ไปไหนสักทีนะครับโอเคนะครับก่อนชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชมนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับทุกคนครับสิ่งแรกที่จะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของเอกสารที่เราจะต้องส่งทุกครั้งนะครับที่เราจะเลื่อนเงินเดือนนะครับเอกสารที่เราจะต้องส่งนะครับผมแบ่งออกเป็นอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนแรกนะครับนะก็คือเป็นรายงานผลการปฏิบัติงานนะครับในรอบ6เดือนของเราเนี่ยว่าเราทำอะไรบ้าง นะครับข้างในก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับมาในส่วนนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้ไฟล์ไปศึกษานะครับก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้คนละ1แชร์ผมจะแจกไฟล์นี้เลยนะครับให้ทุกคนเอาไปใช้กันได้เห็นไหมครับ หรือว่าใครอยากดูรีวิวไหมถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มานะครับ แบบนี้กระชับนะครับเข้าใจง่ายนะครับเล่มไม่หนามากประมาณนี้อ่านแล้วเห็นผลชัดเจนเห็นผลงานของเรานะครับทีนี้เนี่ยผลงานตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องทำทุกๆ6เดือนนะครับหรือว่าประมาณคิดเป็น1ภาคเรียนนั่นแหละนะครับ1ภาคเรียนเราก็ต้องทำเก็บผลงานไว้นะครับไปอบรมอะไรบ้างมีผลงานอะไรโดดเด่นนะครับตรงนี้จะตอบโจทย์นะครับทำไมต้องทำนะครับเพื่อสิ่งนี้ครับเอกสารนะครับชิ้นที่2ก็คือนะครับ เป็นแบบประเมินผลการปฏิบัติงาน นะครับแบบประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับก็จะมีตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยนะครับ เล่มนี้จะตอบโจทย์นะครับจะตอบโจทย์ตัวชี้วัดนี้นะครับว่าคุณได้ทำอะไรลงไปบ้างในรอบของ6เดือน นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับมา คลิปต่อไปนะครับที่ผมจะลงเนี่ยเป็นคลิปรีวิวตรงนี้แหละเป็นคลิปการนำเสนอและกันนะครับว่า รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมไปดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือเป็นการประเมินตนเองตรงนี้เราจะต้องประเมินตนเองนะครับอาจจะไกลหน่อยเนาะเดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนของฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของผู้บังคับบัญชานะครับจะเป็นคนประเมินเราคะแนนจริงๆเราเนี่ยนะครับเป็นส่วนของคะแนนตรงไหนทุกคนรู้ไหมครับไม่ใช่ที่เราประเมินตัวเองนะเป็นส่วนของที่ผู้บังคับบัญชาประเมินเราเขาจะให้เราว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับซึ่งพอรวมออกมาแล้วเนี่ยจะมากำหนดเป็นค่าคะแนน ต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าคะแนนตั้งแต่ดีเด่นดีมากดีพอใช้แล้วก็ปรับปรุงนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเราถึงจะได้ดีดีเด่นดีมากอะไรประมาณนี้เนาะหลักๆแล้วนะครับในรอบ 6 เดือนที่เราจะต้องส่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน นะครับ ก็คือมี เล่ม การปฏิบัติงาน แล้วก็มีแบบประเมิน นะครับโอเคนะครับ บางโรงเรียนนะครับเขาอาจจะให้นำเสนอผลงานด้วย แต่บางโรงเรียนก็ส่งเพียงเล่มแล้วก็แบบประเมิน เพราะว่านะครับคณะกรรมการประเมินการเลื่อนเงินเดือนเนี่ยก็เป็น คณะกรรมการในโรงเรียนเราเป็นครูในโรงเรียนเราเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผอ.โรงเรียนเรานะครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่าใครทำอะไรบ้าง นะครับโอเค เอกสารที่เราจะต้องส่งนะครับมีอยู่ 2 อันเนาะทบทวนให้นะครับเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาดูนะครับเผื่อบางคนเพิ่งบรรจุเป็นครูใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับบอกอีกครั้งหนึ่งใครอยากได้คอมเมนต์มากดแชร์คลิปนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบประเมินนี้ไปหาโหลดได้ทั่วไปไปศึกษาดูก็แล้วกันนะครับหรือใครขี้เกียจอ่านเองดูในคลิปต่อไปผมทำไว้แบบละเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับก็การขึ้นเงินเดือนก็มีประมาณนี้เนาะทีนี้เสริมให้แล้วกันในส่วนของหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมบรรจุพร้อมกันเนี่ยนะครับเงินเดือนถึงไม่เท่ากันนะครับบางทีคนบรรจุหลังเราเนี่ยเงินเดือนได้มากกว่าเรานะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับก็เพิ่งได้ไป อบรมมานะครับก็ได้ความรู้มาไม่ใช่อบรมหรอกแต่ว่าเป็นผู้ที่เขารู้เขาเล่าให้ฟังมานะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่านะครับโรงเรียนของเราเนี่ยมีเม็ดเงินนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับเม็ดเงินมาจากไหนก็คือมาจากตำแหน่งของครูที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั่นแหละนะครับถ้ามีครูคศ3เยอะเม็ดเงินก็จะเยอะ ครูคศ2เม็ดเงินก็จะต่างกันครูผู้ช่วยเม็ดเงินก็จะต่างกันนะครับแต่ผมคิดว่านะครับถึงแม้ว่าจะมีครูคศ3เยอะเนาะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวก็ เวลาเขาประเมินอย่างเงี้ยครูคศ3เขาก็จะได้ เม็ดเงินส่วนนั้นของเขาไปเหมือนกันนะครับก็ คิดว่านะครับก็น่าจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นผลการปฏิบัติงานของเรานะครับผลการปฏิบัติงานของเรามากกว่านะครับว่าในแต่ละเทอมเนี่ยเรามีผลงานโดดเด่นแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นครูผู้ช่วยนะครับหรือว่าเป็นครูอย่างเงี้ยถ้าเรามีผลงานโดดเด่นนะครับแน่นอนนะครับเราใส่ลงไปใน เล่มนี้ได้เลย นะครับมีผลงานระดับชาตินะครับ อันนี้ก้าวข้ามไปเลยนะครับก้าวข้ามไปในส่วนของวิธีการที่จะทำให้เงินเดือนเราเนี่ยก้าวกระโดด ก้าวกระโดดนะครับก็คือถ้าเรามีผลงานโดดเด่นผลงานระดับชาตินะครับผลงานที่ส่งผลต่อตัวนักเรียนนะครับนักเรียนสอบได้เป็นแพทย์เป็นหมอนักเรียนประสบความสำเร็จโดยการส่งเสริมของเราเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับ การประเมินนะครับเลื่อนเงินเดือนไม่ไปไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้ว่าทุกคนจะได้รับเงินเดือนมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผลงานของตัวเอง นะครับและทีนี้ผลงานของเราเนี่ยจะดูได้จากไหนครับก็ไปดูจาก ส่องกระจกดูนะฮะ <laughs> กระจกของครูคืออะไรครับทุกคนครับก็คือนักเรียน นะครับครูเป็นยังไงนักเรียนเป็นอย่างนั้นนะครับเชื่อว่านะครับถ้าทุกคนนะครับทำงานเต็มที่เนาะทำงานเต็มที่แบบตั้งใจทำอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แน่นอนแหละนะครับว่าสิ่งที่จะตอบแทนเราได้นะครับก็จะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็สิ่งที่จะตามมาก็คือค่าตอบแทนที่เราจะได้รับในการขึ้นเงินเดือนในแต่ละครั้งนะครับบางคนอาจจะน้อยใจว่าทำงานแทบตายนะฮะแต่เงินเดือนไม่ขึ้นสักทีนะครับขึ้นน้อย ทุกคนครับขอให้ทุกคนเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับแนวคิดของตัวเองใหม่นะครับเราต้องเชื่อว่าทำดีต้องได้ดีนะครับไม่วันนี้ก็วันใดวันหนึ่งมันต้องได้อยู่แล้วนะครับทำดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีคนเกลียดเรานะครับทำไปเถอะนะฮะถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวนักเรียนอย่างน้อยนะครับถ้ามีคนเกลียดคนที่รักเราก็คือนักเรียนเพราะว่าเราได้ ส่งเสริมนะครับเราได้ทำให้เขาเนี่ยนะครับมีอนาคตนะครับโอเคนะครับฝากไว้ให้คิดนะฮะทุกคนครับก็สำหรับนะครับเอกสารที่จะต้องส่งนะครับสำหรับการเลื่อนเงินเดือนก็มี2อันประมาณนี้นะครับแล้วก็บางโรงเรียนอาจจะมีการ ประเมินนะครับมานำเสนอไม่ใช่ประเมินมีการนำเสนอนั่นแหละนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งบรรจุใหม่นะครับหรือว่า คนที่อยากจะเป็นครูเนาะอยากจะรู้ว่าครูเนี่ยเขาเลื่อนเงินเดือนกันยังไงนะครับก็นี่แหละนะครับเป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานนะครับคุณทำอะไรลงไปบ้างประเมินตัวเองมา ประเมินมาไม่พอผู้อำนวยการประเมินต่อผู้บังคับบัญชาประเมินต่อมันจริงไหมถ้ามันจริงโอเคเอาไปเต็ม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 นะครับแค่นี้ครับถ้าคุณได้ดีเด่นนะครับก็ เม็ดเงินของคุณก็จะสูงนะครับหลายคนบอกผมมาอย่างนี้การทำงานเนี่ยเราอย่าไปนึกถึง เรื่องเงินเงินทองทองนะครับตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะครับแน่นอนนะครับคำว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นยาชูกำลังใจนะฮะทุกคนครับถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายที่เราทำไปนั้นมันประสบความสำเร็จแล้วเราจะได้อะไรตอบแทนมาเนี่ยนะครับเราก็จะมีกำลังใจนะครับไม่มีใครหลับหูหลับตาทำงานหรอกนะครับยุคใหม่แล้วนะฮะบอกไว้อย่างนี้นะครับโอเคพูดมาเยอะแล้วนะครับจริงๆว่าจะทำคลิปนี้สัก 4-5 นาทีอาจจะยาวไปหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับใครอยากดูรายละเอียดของแบบประเมินนี้นะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง เจอกันในคลิปต่อไปนะครับกดรอเลยนะครับหลังจากคลิปนี้นะครับผมจะลงคลิปต่อไปเลยนะครับอาจจะเป็น 3-4 วันหรือว่าลงเลยก็ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครมีอะไรนะครับอยากจะรู้คอมเมนต์มานะครับเราเจอกันใหม่แล้วกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ